พ่อพรีเซนเตอร์ไหมพ่อพรีเซนเตอร์ไหม
มีคนรู้สึก มีคนรู้สึก
พ่อพรีเซนเตอร์ไหม
มีคนรู้สึก
ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งอาจจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ชาเม่จริงไหมครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับ หลังจากที่ทำเอาตะกร้าของพี่เชียร์ฑิฆัมพร ดาราสาวนะครับ เป็นเจ้าของแบรนด์ของแบรนด์ชาเม่โอ้โห แตกกระจุยครับ เรียกได้ว่าไลฟ์สดภายในไม่กี่นาที คนเคาะหัวใจทะยานแบบ สาม ล้านกันเลยทีเดียว พุ่งสูงสุด เจ็ด ล้านแล้วก็ติดอันดับด้วยนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ และต้องบอกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนเนี่ยเข้าไปอุดหนุน ทั้งที่บางคนเล่น TikTok ไม่เป็น บางคนไม่ทานคอลลาเจน แต่อยากจะไปอุดหนุนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ และเราไปแกะคำพูดของพี่เชียร์ฑิฆัมพร หลังจากคุยกับบอสโจครับ หลังจากเสร็จงานแล้วนะครับ พี่เชียร์ฑิฆัมพรบอกว่ายังไงดีพ่อพรีเซนเตอร์ไหมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกันคุยเป็นเรื่องอื่นนะครับ ซึ่งคำคำนี้เรามองว่าอาจจะนะครับ พี่เชียร์อาจจะสนใจในตัวน้องแล้วก็บอสโจ แล้วก็ดึงมาร่วมงานพรีเซนเตอร์ครับทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าจากการไลฟ์สดในครั้งนี้นะครับ เขาคงเห็นศักยภาพของน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ เอฟ ซี สาวน้อยและบอสโจแล้วนะครับ เขาก็เลยจีบไปเป็นพรีเซนเตอร์หรือเปล่า โอ้โห ทุกคนต้องบอกว่าพรีเซนเตอร์ในแต่ละครั้งเนี่ยราคาคือไม่เบาเลยนะ นี่แหละคำพูดของน้องอุ๋งอิ๋งที่บอกว่าจะพาพ่อโจจับเงินแสนเงินล้านนะครับ น้องบอกว่าจะจับกี่ล้านนะครับ หลายร้อยล้านด้วยนะ เออนะครับ ต้องบอกว่านะครับเมื่อวานนี้พี่เชียร์ก็ได้หลุดปากมานะครับว่ายังไงดีพ่อพรีเซนเตอร์ไหม ไม่แน่ครับทุกคนรูปของน้องอาจจะได้ขึ้นนะครับ ของแบรนด์ชาเม่เนี่ยทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่แน่ครับทุกคนจังหวะและก็โอกาสเวลาจัดสรรนะครับ และต้องบอกได้ว่าแบรนด์ชาเม่เราจะเห็นป้ายบิลบอร์ดเต็มกรุงเทพมหานครเลยนะครับ ไม่แน่ครับไม่แน่ และเมื่อวานนี้พี่เชียร์ฑิฆัมพรคืออึ้งหนักมากเลยนะครับ หลังจากที่อุงอิงเนี่ยไลฟ์ชั่วโมงเดียวทำเอาโอ้โหมากกว่า แปดร้อย ตะกร้าไหมครับทุกคนเมื่อวานนี้นะครับ แปดร้อย ตะกร้านะ เป็นเงินเท่าไหร่อะทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยนะครับต้องบอกได้ว่าปังมากๆเมื่อวานนี้สำหรับการขายคอลลาเจนชาเม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ แล้วก็พี่เชียร์เนี่ยก็จัดโปรโมชั่นให้กับเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่ได้มาตรฐานนะครับเป็นแบรนด์ที่โด่งดังมากๆสำหรับชาเม่แล้วก็อุ๋งอิ๋งเมื่อวานนี้ก็คือมาในลุคแบบน่ารักน่ารักนะครับแล้วก็คนดูทางไลฟ์สดเนี่ยโอ้โหทะลุหลายหมื่นกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งพี่เชียร์ก็ได้เผยว่าตั้งแต่น้องมาไลฟ์สดให้นี่แหละคือคนดูเยอะมากที่สุดนะครับที่พี่เชียร์ฑิฆัมพรเนี่ยได้มีการพูดไปนะครับแล้วเมื่อวานนี้บรรยากาศ ของบริษัทชาเม่ก็คือไม่ว่าโอ้ทุกตำแหน่งเลยนะครับที่เขาทำงานอยู่กับพี่เชียร์ ฑิฆัมพรมาขอถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับซึ่งมี เอฟ ซี แฟนคลับตัวจริงเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเมื่อวานนี้มาขอถ่ายรูปกับน้องเยอะมากๆและพี่เชียร์คือน่ารักมากๆด้วยความเป็นศิลปินดาราเนาะทุกคนเขาจะรู้จักวิธีการเข้าหาเพื่อนร่วมงานนะครับเมื่อวานนี้เราจะสังเกตได้ว่าพี่เชียร์ ฑิฆัมพรเนี่ยเป็นกันเองกับอุ๋งอิ๋งมากพยายามจะพูดอีสานนะครับพยายามจะสื่อสารเป็นภาษาอีสานเพื่อที่จะให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็พูดแบบน่ารักน่ารักและที่สำคัญเมื่อวานนี้เราจะเห็นได้ว่าพี่เชียร์แต่งหน้าเบามากแทบจะไม่ได้แต่งหน้ากันเลยทีเดียวมันแสดงถึงความจริงใจนะครับอุ้มอิมมองว่ามันแสดงถึงความจริงใจแล้วก็แสดงถึงความอาอยากให้อุ๋งอิ๋งรู้สึกว่าไม่เกร็งพี่เชียร์ก็มาแบบหน้าสดเลยนะเมื่อวานนี้น่ารักมากๆทุกคนแล้วก็เป็นบรรยากาศที่หลายคนแบบว่าอ่าโหลด TikTok ยังไงคุณอุ้มอิมคะเข้าไปยังไงคะนะครับทักมาทางแฟนเพจก็มีเหมือนกันที่บางคนบอกไม่เล่น TikTok เลยแต่อยากเข้าไปอุดหนุนน้องแล้วก็บางคนก็สารภาพมาบนคลิปของอุ้มอิมข่าวกระแสบอกว่าอ่าซื้อแล้วหลายชุด <laughs> บางคนบอกว่าซื้อแล้วแบบเยอะมากๆคือบางคนแบบเอาสองชุดสามชุดนะฮะมาคอมเมนต์เมื่อวานนี้เนาะดีใจกับน้องแล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยคือมีคุณภาพต้องบอกแบบนี้นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้สิ่งที่เซอร์ไพรส์คืออ่าพี่เชียร์ ฑิฆัมพรเนี่ยท่องคาถาอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงด้วยนะครับกลางไลฟ์สดเหมือนที่ทุกคนบอกให้มิมเนี่ยท่องคาถาอุ๋งอิงกลางรายการจัดวิทยุรายการวิทยุโอ้โหปรากฏว่าคนแบบเข้ามาดูกันเยอะเลยนะครับวันแรกที่มิมข่าวกระแสจัดรายการเนี่ยท่องคาถาอุ๋งอิงอุ๋งอิงทำให้แบบเรตติ้งพุ่งกระฉูดขึ้นมาเลยนะครับก็ถือได้ว่าโอ้โหแฟนคลับของน้องปังจริงๆแล้วก็อุ๋งอิงคือขายของเก่งมากๆเรารู้สึกว่าน้องผ่านมาหลายอ่าผ่านมาหลายตัวแล้วสำหรับการขายสินค้านะครับแต่แบรนด์นี้รู้สึกว่าจะกับพี่เชียร์เนาะพี่เชียร์ซึ่งเป็นดาราอุ๋งอิงก็คือ joy มากเป็นกันเองกับพี่เชียร์มากนะครับน้องรู้สึกแบบผ่อนคลายแล้วก็ไม่เกร็งมากนะซึ่งเป็นดาราในดวงใจของใครหลายๆคนสำหรับพี่เชียร์ ฑิฆัมพรนะครับแล้วเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับทุกคนว่าอุ๋งอิงและบอสโจเนี่ยจะได้เป็นแบรนด์อ่าเป็น brand ambassador หรือเป็นพรีเซนเตอร์ของชาเม่หรือเปล่าแต่ถ้าได้เป็นคือโอ้โหทุกคนเตรียมตัวไว้เลยทุกคนจะเห็นอุ๋งอิงทุกแพลตฟอร์มแล้วก็ทุกใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครเลยแหละนะครับไม่คิดไม่ฝันเนาะทุกคนหลายคนดีใจบอกว่าดีใจที่มาแบบดันอุ๋งอิงแล้วก็พูดถึงน้องจนทำให้น้องเนี่ย มีทุกวันนี้นะครับ จนทำให้น้องแบบก้าวเข้ามาสู่ระดับนี้ ถือได้ว่าไม่ธรรมดาเลย มีโอกาสร่วมงานกับดาราเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะครับ เป็นอะไรที่ โอ้โห น่ารักมาก แล้วบอสโจเมื่อวานนี้คือขายของเก่งมากนะครับ บอสโจเนี่ย นะฮะเป็นอะไรที่แบบ คือเขาทำงานได้ทุกอย่างเลยอะเราขอชื่นชมจริงๆ พ่อโจอุ๋งอิ๋งเนี่ย ไม่ว่าเขาจะอยู่ในบริบทไหน เขาก็สามารถทำงานได้ อยู่ได้ทุกๆแพลตฟอร์ม ถือว่าเป็นเจ้าพ่อ ยูทูบเบอร์เนาะ เจ้าพ่อโซเชียลตัวจริง อยู่ได้ทุกแพลตฟอร์มจริงๆสำหรับบอสโจเนี่ยนะครับ เก่งมากๆ ต้องขอยอมรับแล้วก็ ยินดีกับอุ๋งอิ๋งนะครับเมื่อวานนี้เนาะแฟนคลับ เอฟ ซี คือเหนียวแน่น เข้าไปดูแบบโอ้โหหลายหมื่นมากๆ เคาะหัวใจราวๆเกือบแปดล้านอะ่ะ แล้วก็ภายในไม่กี่นาทีอ่ะ คนเคาะหัวใจสองล้านอ่ะทุกคน คือทุกคนคงจะแบบจ้องจ้องจ้องกดกดกดเลยใช่ไหมครับเมื่อวานนี้นะ แล้วก็เมื่อวานนี้คนเข้ามาคอมเมนต์บอกซื้อแบบกันเยอะมากๆนะครับ ซื้อของอ่ะที่ ของแบรนด์ชาเม่เยอะมากๆ แต่อุ้มอิ่มข่าวกระแสต้องบอกว่าแบรนด์นี้เขาดีจริงนะครับเขาดีจริงเขาปังจริงเขาคุณภาพจริงนะครับเพราะว่าเป็นศิลปินของศิลปินดาราเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเขาต้องคำนึงถึงความปลอดภัย ใดๆก่อนมาอันดับหนึ่งก่อนเลยนะครับสำหรับพี่เชียร์ ฑิฆัมพรน่ารักมากๆนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้นะต้องบอกเลยว่าพอเสร็จปุ๊บน้องก็โดดขึ้นเวทีต่อเลยนะครับเมื่อวานนี้ที่ระยองเนาะเรียกได้ว่าโอ้โหเมื่อวานนี้ก็มีเหล่าบรรดาพี่ๆหมอลำไอดอลมาร่วมจอยหลังเวทีด้วยมาร่วมในไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ นะครับต้องบอกว่าปังมากจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อวานนี้นะครับนะสำหรับคลิปนี้ใครอยากเห็นอุ๋งอิ๋งเป็นพรีเซนเตอร์ชาเม่บ้างไปคอมเมนต์ที่แฟนเพจชาเม่บ่อยๆนะทุกคนไปคอมเมนต์พี่เชียร์บ่อยๆบอกอยากให้อุ๋งอิ๋งเป็นพรีเซนเตอร์ <laughs> พี่เชียร์คือพี่เชียร์หลุดปากแล้วแหละเมื่อวาน นะครับพี่เชียร์หลุดปากแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามารอฟังกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับนะก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิมข่าวกระแสด้วยนะครับ